ครับ สวัสดีครับ ผมชยกรพรบุญครับ
วันนี้เจอกับเพชรอะไรเจอกับใครเนี่ยเจอกับเพชรน้ำหนึ่ง
ครับ
เคยไปชกกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
มาเท่าไหร่เมื่อกี้เกินไปเลย
มาจุดสี่ครับ
จุดสี่เราซ้อมอยู่พีเคเหมือนเดิมไหมกี่วันนะซ้อมมารอบนี้
ครับผม ซ้อมมาก็สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ครับ
เรานี่ก็ประเภทเข่า
ครับ
เพชรน้ำหนึ่งนี่ก็น่าจะ
เขา
เข่าเหมือนกันนะ
ครับ
เราจะเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบสอง
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับ
ชกมวยมารวมทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยกว่าครั้งครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ก็ชนะบ้างแพ้บ้างครับ
ล่าสุดเป็นไง
แพ้แพ้ไปเหนือเพชร
แพ้ใครวันนั้น อ่าวันนี้เจอกับเพชรน้ำหนึ่งนี่เห็นในคลิปเขาไหม
เห็นครับ
แก้ยังไงวันนี้ท่านจะทำอะไร
ก็มวยเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปครับ
คอยวัดขบวนเวทีนะยกต่อยกอ้าวเราลูกหลังจากจังหวัด
ครับผม ครับ อุบลครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับผม
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับคืนนี้ก็เต็มที่ครับ
โอเคขอจุดนี้ครับผมโอเคครับผมแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ครับครับเดี๋ยว
ครับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับ
วันนี้เจอกับใครเจอกับชยกรนะ
ใช่ ครับผม
ไม่เคยชกกันนะ
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
มาเกินหน่อยหนึ่งปอนด์
ครับผม
ซ้อมอยู่กับ
ต่อสุรัตน์ครับ
ที่ ระยองนะกี่วันซ้อมมา
ครับ ก็เกือบหนึ่งเดือนครับ
เรานี่ก็ฝีมือเข่า
แล้วแต่สถานการณ์บนเวทีครับ
แล้วแต่จังหวะนะเป็นไงบ้างในดูในคลิปเขาเป็นไงบ้าง
ก็พี่เขาเข้าเครื่องครับ
เครื่องนะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสองครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสามครับ
ชกมวยมารวมเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็ประมาณหนึ่งร้อยครับ
ร้อยนะสามไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ชนะครับ
ชนะรวดชนะเกินกี่ครั้งแล้วตอนนี้ชนะมาทั้งหมด
สี่ครั้งห้าครั้งได้ครับ
สี่ครั้งห้าครั้งนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะฝากไปครับเชียร์หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวชุมพรแล้วก็ เอฟ ซี สาวใต้แล้วก็ เอฟ ซี ตอนลาครับก็ยินดีเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอชุดนี้น้องใจ